ปัญหา USB หรือว่า Flash Drive นะครับไม่สามารถเล่นเพลงในเครื่องเสียงรถยนต์ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้ก๊อปพวกเพลงพวกวิดีโอต่างๆ ลงไปใน flash drive แล้วนะครับ แต่ว่าใน พอไปเล่นในเครื่องเสียงรถยนต์กลับไม่สามารถเล่นได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ช่างเอฟพบปะประชาชนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ หัวข้อในวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ flash drive นะครับ USB หรือว่า flash drive นะครับ ที่นำไปเล่นในเครื่องเสียงรถยนต์แล้วไม่สามารถเล่นได้นะครับ ก็คือมันไม่ detect ให้นะครับ ก็คืออย่างเครื่องเสียงรถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็ จะไม่มี CD ให้เราเล่นแล้วนะครับ หรือไม่เฉพาะในเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ อาจจะเป็นพวก วิทยุอะไรต่างๆนะครับ เห็นไหมวิทยุตัวเล็กๆอะไรต่างๆเหล่านี้ ที่มีช่องให้เสียบ USB เพื่อเล่นเพลงแต่ว่าพอเสียบเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่ามันเล่นไม่ได้นะครับ วันนี้จะพามาดูในเคสของเครื่องเสียงรถยนต์ จะลองใช้ flash drive นะครับที่ใช้งานทั่วไป แล้วก็ก๊อปไฟล์เพลงใส่ไว้ใน flash drive เลยนะครับ จะมาลองเปิดดูกับตัวเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ จะเห็นว่ามันเงียบนะครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ นี่เงียบสนิท ตัวบลูทูธ detect ได้นะครับ แต่ตัว อันนี้ต่อกับพวก สมาร์ทโฟน USB ไม่ได้นะครับ ผมจะเอาไปแฟลชเป็นแฟลช32ดูนะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูอีกทีหนึ่ง ครับ อย่างเมื่อกี้ที่เสียบเข้าไปเนี่ยก็คือจะเห็นว่ามัน ตรงหน้าจอของเครื่องเสียงเนี่ยมันไม่สามารถ ที่จะ detect ตัว USB ได้นะครับ ก็คือ คราวนี้ทำให้เราอาจจะสงสัยไปในหลาย ๆ ทิศทางเลยนะครับ อาจจะ นึกถึงว่า USB เราเสียด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ อย่างแรกเลยนะครับ USB หรือตัว flash drive ที่จะนำมาใช้ในการเปิดเพลงฟังเนี่ยนะครับ เสียงรถ ดังมาก นะครับ อย่างแรกเลยแนะนำว่าควรหาของที่มันเกรดดีๆสักหน่อยนึงนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ของที่มันมียี่ห้อ แต่ว่า ก็สอบถามจาก คนใกล้ตัวหรือคนที่เขาเคยใช้อยู่นะครับว่า ถึงแม้จะเป็นของ low grade แต่ว่ามันเคยใช้งานได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้มีคุณภาพสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ตัดปัญหาเรื่องของการที่เรา หลงทางเองนะครับ อันนี้อย่างตัวเมื่อกี้ที่เสียบเข้าไปในรถยนต์แล้วมันไม่ detect ให้นะครับ เดี๋ยวลองย้อนกลับมาเปิดดูที่เครื่องเราอีกทีหนึ่งที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีไฟล์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ตัว flash drive มันไม่ได้เสียนะครับ ตัวเพลงที่ก๊อปลงไปไว้ในตัว flash drive เนี่ย มันก็ยังอยู่ครบนะครับ เนี่ยมีเสียงปกตินะครับ แล้วทีนี้ทำไมมันถึงไม่ detect ให้เรานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือ flash drive ที่เราใช้งานอยู่ปกติบางทีเราก็ มีการลบนู่นลบนี่ออก ก็อาจจะมีการ format อะไรต่างๆ บางทีเดิมทีเลยเนี่ยก็คือเราใช้งานอยู่แล้วก็ไฟล์ไปมานะครับ เราลองมาคลิกดูตรงนี้นะครับ คลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆนะครับ มาที่ property เรามาเช็คดูเราตรงนี้นะครับ File System เนี่ยมันเป็น NTFS นะส่วนมากเราจะใช้กันเป็น NTFS นะในปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือถ้า File System เป็น NTFS เนี่ย เวลาเรานำไปเสียบในเครื่องเสียงรถยนต์มันจะไม่สามารถ detect ให้เราได้นะครับ อันนี้ไม่ว่าจะเป็น flash drive เกรดดีขนาดไหนก็ช่างนะครับ มันจะไม่อ่านให้นะ นั้นเราต้อง format ใหม่นะครับ format ใหม่ก็คือเป็น ให้ตรงนี้เป็น FAT 32นะครับ ก่อนอื่นพวกเพลงเหล่านี้นะครับ พวกไฟล์เพลงเหล่านี้ ที่เราต้องการจะฟังเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เก็บไว้ที่อื่นก่อนแล้วนะครับ ก็ควรสำรองไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ก๊อปกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ผมมีไฟล์อยู่ที่อื่นอยู่แล้วนะครับ ผมจะ format เลยนะครับ เรามาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยตัวนี้ ของผมมันเป็น Drive F นะครับ ก็คือตัวนี้นะ คลิกขวาตรงนี้ขึ้นมา format ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะมาที่ This PC นะครับ ถ้าเป็นพวก Windows 7 มันจะเป็น My Com นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็คือตัว Flash Drive ของเรานะครับ format ให้ถูกนะครับ คลิกขวาตรงนี้นะครับ มาที่ format แล้วตรงนี้ File System เนี่ยมาเลือกให้เป็น FAT 32นะครับ คลิก Start ได้เลยนะครับ โอเค ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ปิด พอ format เสร็จมันก็ได้พื้นที่ว่างๆนะครับ แล้วก็ไปก๊อปเพลงของเราทั้งหมดมาใส่ไว้นะครับ เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ Copy มาวางที่ flash drive เหมือนเดิมนะครับ ก็เร็วช้าก็ขึ้นอยู่กับความจุของ flash drive ของเราเองครับ การ format ด้วย FAT 32เนี่ย ก็ แค่ 50-50 เองนะครับ ที่ว่ามันจะเล่นได้หรือเล่นไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ ไม่เกี่ยวกับว่ามันจะเป็น flash drive ยี่ห้อดีหรือไม่ดี หรือว่าจะเป็นของ low grade no name อะไรก็แล้วแต่นะครับ 50-50 เหมือนกันนะครับ เราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับ อันนี้จากที่ผมลองมาแล้วนะ เดี๋ยวผมตอนนี้ใช้เป็น FAT 32 format เป็น FAT 32 แล้วก็มาวาง เดี๋ยวไปลองดูอีกทีว่ามันอ่านให้ได้หรือไม่ได้นะครับ เพราะว่าที่เคยเจอมานะครับ บางทีมันก็อ่านให้ได้ บางทีก็อ่านให้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าถ้ามันไม่ได้ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งอีกวิธีหนึ่งนั้นเราจะต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมมาช่วยด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเราใช้เฉพาะตัว format ที่มันมีอยู่ในตัวเครื่องของ Windows อยู่แล้วนะครับ เมื่อครบ 100% แล้วนะครับ เราเดี๋ยวผมเอา flash drive ตัวนี้ไปลองเปิดดูอีกทีนะครับ อันนี้บอกไปตั้งแต่ต้นว่ามันอาจจะได้หรือไม่ได้นะเดี๋ยวไปดูกัน หลังจาก format เป็น FAT 32 แล้วผมจะลองเสียบดูอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าบางอันมันก็ใช้ได้นะครับ กับบางเครื่องมันก็ใช้ได้เลยนะครับ พอ format เป็น FAT 32 ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็นเหมือนเดิมไม่ได้นะครับ ไม่ detect ให้ ก็คือไม่สามารถใช้งานได้นั่นเอง แต่ว่าตัว flash drive ไม่ได้เสียนะครับ เพราะว่าเมื่ออย่างเมื่อกี้ที่เอาไปเข้าเครื่องให้ดูก็จะเห็นว่ามันมีไฟล์อยู่ครบ แล้วเราเปิดเล่นในเครื่องคอมพิวเตอร์สามารถเปิดได้นะครับ เดี๋ยวจะไป format ผ่านตัวโปรแกรมที่ดาวน์โหลดมานะครับ คราวนี้เมื่อมันไม่ได้นะครับ ก็แนะนำอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีนี้มันใช้ได้ผลมาสักประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเราจะต้องไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรมชื่อ HP USB Disk Storage Format นะครับ ชื่อโปรแกรม เดี๋ยวทำลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับ พอเราดาวน์โหลดไฟล์มาเสร็จปุ๊บให้เราแตกไฟล์ออกมานะครับ ก็จะได้หน้าตาโปรแกรมประมาณนี้นะครับ flash drive ก่อนที่จะมา format ผ่านตัวโปรแกรมนะครับ ให้เรา format ในเครื่องก่อนนะครับ format ให้เป็น NTFS ก่อน ไม่งั้นมันจะไม่สามารถ format กับโปรแกรมได้นะครับ ตรงนี้มาเลือกเป็น NTFS ก่อนนะครับ แล้วก็คลิก Start โอเคไปเลยนะครับ พอเสร็จแล้วตัวโปรแกรมตัวนี้เราก็ปิดไปเลยนะครับ อันนี้ คราวนี้มาตรงโปรแกรมตัว HP USB Disk Storage Format เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเราดับเบิลคลิกมันจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็ Run as admin ตัวนี้เราก็เลือกตัว flash drive ที่เราจะเราก็มาเลือกตัว flash drive ที่เราจะใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแฟลช32นะครับ เลือกเป็นแฟลช32 ตัวนี้เราจะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ หรือจะปล่อยไว้ว่างๆก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ตั้งชื่อผมไว้แบบนี้นะครับ คลิก Start ตอบ Yes นะครับ รอสักครู่หนึ่ง อันนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เรามาดูพื้นที่ดิสนะครับ มันว่างๆอยู่ เราก็ไปก๊อปเพลงเหมือนเดิมนะครับ ก็ เราจะเอาเพลงหรือเอา MV เอา music อะไรต่างๆนะครับ ที่เราจะมาใส่ไว้นะครับ แล้วก็มา วางไว้เหมือนเดิมนะครับก๊อปใส่ รอให้ครบ 100% แล้วก็เราก็ไปลองดูได้เลยนะครับ จากตอนแรกเลยที่มันมีแค่บลูทูธกับตัววิทยุนะครับ ตอนนี้มัน detect ได้เราก็ลองกดดูนะครับ เนี่ยก็สามารถเล่นเพลงได้แล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนฟังไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับการทดลอง เดี๋ยวผมจะลองดู flash drive อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นของ No Name นะครับ ที่ผมซื้อมา อันนี้สั่งมาจากเมืองจีนนะครับ เป็น flash drive ไม่มียี่ห้อ แต่ว่า format ผ่านโปรแกรมแล้วก็ก๊อปเพลงลงมาเหมือนกันนะครับ ลองดูว่ามันจะ detect ให้ไหม detect ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นของ No Name detect ได้เหมือนกันนะครับ ก็กด เล่นได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สำหรับใครที่เจอปัญหาลักษณะของ USB ที่มันเล่นในเครื่องเสียงรถยนต์ไม่ได้นะครับ หรือว่าไปเสียบกับ พวก เครื่องเล่นอย่างอื่นไม่ได้นะครับ ก็ ลองดูนะครับ ลองดูวิธีนี้แล้วกันนะครับ ตัวลิงก์โปรแกรมเดี๋ยวทำให้ไว้ในลิงก์ด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นประโยชน์กับ หลายๆท่านนะครับ นี้ก็คงต้องพอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ